ไทยนะคะ จะมาร่วมร้องเพลง อะไรคะ รำวงสงกรานต์ค่ะ
ครับผมจากโบสถ์พี่ติ๊กนะครับผมวันนี้จะมาร่วมสังสรรค์ในวันสงกรานต์นะครับผม
เชิญพี่น้องที่เดินทางมาจาก โบสถ์ทรงธรรมนะคะ ออกมาได้แล้วค่ะ ออกมาได้เลยค่ะ ออกมาได้เลยค่ะออกมาได้แล้วค่ะตอนนี้ค่ะ ช่วยปรบมือให้กับพี่น้องของเราที่มาร่วมแสดงในวันนี้ด้วยค่ะ กรุณา เถิบขึ้นมาข้างหน้าอีกครั้งค่ะ เถิบขึ้นมาอีกหน่อยนะคะเถิบขึ้นมาอีกหน่อยเพราะว่าอยู่ไกลเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆของเราจะมองไม่เห็นนะคะ เถิบขึ้นมาอีกค่ะเถิบขึ้นมาอีก
เวลาไหนมาฟังเทศไม่อยากฟังเวลาน้ำมนต์ขอ
ตูดขึ้นมาอีกนะคะตูดขึ้นมา ตูดขึ้นมานะคะอย่าตูดแรงนะคะเดี๋ยวเกงขาด
เดี๋ยวลมหลวงพี่เปียกคนเดียวเลย
เอาอีกได้ไหม อยากได้ยิน
ใช่หรอหมดเลย โอ้นิมนต์ทั้งมีนะครับนิมนต์ทั้งพี่นะ
หลวงพ่อหลวงพี่โอ้ย
หลวงพี่นิมนต์ทางนี้หน่อยครับ
ตรงนี้ครับ
โอ้ยสาธุ
สาธุ
อยู่ดีทำไมลูกหลาน
โอ้ยอยู่ดีสบายอยู่แล้วแหละ
ไปย่อยๆยิงๆ ที่มาในมือนี้วันนี้นะครับ
ทีซีวันดี
สามวันดีเนาะสีมันก็โจกโจกวันนี้มันโตไม่จันกันนะนี่ โอ้ยหนังได้ไหม
ขอน้ำมนต์เพราะมีน้ำมนต์นะค่ะมีแต่น้ำนะจ้า
ครับ
สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะเรามาจากคริสตจักรไทยสามัคคีที่อยู่จมบู เรามีความยินดีที่จะ มาร่วมยินดีในวันสงกรานต์ด้วยกัน เรามีเพลงที่จะ
ครับ อ่า นกพยุงเอ็กโอ